โอเค ต่อไปเราจะมาออกเสียงสระอีกันนะคะ มาอ่านสระอี กออี
กี
ขออี
ขี
ขออี
ขี
คออี
คี
คออี
คี
คออี
คี
งออี
คี
งออี
งอ
งออี งี
งี
จออี
จอ
จออี
จอ
จออี
จี
ชออี
ขี
ชออี
ชี
ซออี
ซิว
ซี
ซี
ชออี
ชอ
ชออี
ชอ
ชออี
ชี
ยออี
ยี
ดออี
ดี
ตออี
ตี
ถออี
หี
ทออี
ฮี
ทออี
ฮี
นออี
นอ
นออี
นี
ดออี
ดอ
ดออี
ดอ
ดออี ด
ดอี ดี
ตออี
ตอ
ตออี
ตอดี
ตออีตี
ตอตีตี
ถออี
หอฮี
ถออี
หี
ทออี
ฮอฮี
ทออี
ฮอฮี
ที
ฮี
ทออี
ฮอฮีฮี
เยี่ยม นออี
นอนี
นออี
นออี
ตอบไปเลยลูก นออี
นออี
นี
นี
บออี
บอบี
บออี
อบี
บออีบี
บอบีบี
ปออี
บอบี
ยูโรตอบไปเลย ปออีปี
บอบีบี
ปี ยูโรก็ตอบไปเลยครับ ผออี
ผี
เยี่ยม ฝออี
ฝี
ลุกขึ้นดีๆครับ พออี
พี
ฟออี
ฟี
พออี
พอ
พออี
พอพีพี
เยี่ยม มออี
มอ
มออี
อีอีอี
มออี
มอ
มออี
มี
เยี่ยม ยออี
ยอ
ยออี
ยอยอ
ยออี
อี
ยี ลออี
อี ลอ
ลออี
ลอ
ลออี
ลี
เยี่ยม ลออี
ลี
วออี
วอ
วออี
วี
สออี
สี
สออี
สี
สออี
สี
หออี
หี
รออี
ดี
ออี
อ
ออี
ออี หอหี
ไม่ มันอแล้วออี
อี
ฮออี
ฮอ
ฮออี
ฮออีฮี
เยี่ยมตบมือให้ตัวเองด้วยครับเก่งมากตบมือครับ เอา